สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า ใครที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ใครที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ อื้อหือ คนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขาทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากันก็ได้ บางคนอยากเอาชนะกัน หรือมีปัญหาเรื่องเงินนะ <coughs> หรือมีปัญหานะคะ ความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้ คุณกับเขานะคะ บางทีมัน มันต้องลดอีโก้นะคะ ต่างคนต่างมีอีโก้ ต่างคนต่างไม่ยอมกันก็ได้ แสดงว่าเป็นคนที่คุณกับเขาเงียบหายกันไป หรือทะเลาะกันนะคะ มีปัญหากันก็ได้ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันต้องบางคนจบแล้วก็เลิกกันไปแล้วนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมนะ อ่า บางคนนะคะ คิดว่าตัวเองเหนือกว่า แต่การที่คุณกับเขาเงียบหายกันไป จบกันทะเลาะกันเขาก็ไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ระมัดระวังตัวตลอดเวลาเลยเห็นไหม อืม เขาคิดว่าเขาแบบ ถึงเขาจะชนะหรือว่าเขาจะรู้สึกว่าเหนือกว่าคุณ แต่ว่าเขาก็ยังรู้สึกว่า ยังรอคุณนะคะ ยังอยากให้คุณมาง้อก็ได้ คนคนนี้รู้สึกว่าคุณเงียบคุณหายไปเลยนะคะ คุณยอมที่จะจบก็ได้ อาจจะเป็นชาวเมถุนตุลกุมก็ได้นะคะ ใครที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ เป็นคนในออนไลน์นะคะ เป็นคนที่เพิ่งพบเพิ่งเจอก็ได้ เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ คุยกันเรื่องงานก็ได้ หรือติดต่อ หรือเจอกันในสถานที่ศึกษา หรือเจอกันในที่ คุณกับเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยก็ได้ คนคนนี้รู้สึกปิ๊ง หรือ หรือมันเป็นห้าดาบเนาะ มันเป็นห้าดาบแล้วมันเป็นหนึ่งไม้เท้า ถ้าไม่ใช่คนที่เพิ่งเริ่มคบเริ่มคุยหรือคนในสายงานแม่หมอว่าเป็นคนที่ทะเลาะกันไปนั่นแหละ เป็นคนไกลนะคะ เมษสิงห์ธนู เป็นคนที่ใช้อารมณ์กันอะนะ คนคนนี้อยากติดต่อนะคะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณนะ หรืออยากคุยเรื่องงานกับคุณ หรือคนคนนี้เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ เพิ่งเจอกันก็ได้ หรือคุณกับเขาหาคู่ออนไลน์นะคะ เขารู้สึกปิ๊งคุณมากๆเลย คนคนนี้เป็นคนนิ่งๆนะคะ เป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ เป็นคนที่ มีพร้อมก็ได้ เป็นคนที่มัธยัสถ์นะคะ <laughs> เป็นคนที่ที่เรียกอะไรคิดกับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่รอบคอบสุดๆเลยนะ เป็นคนที่ บางทีมีความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งก็ได้ คนนี้เป็นคนที่ไม่อยากที่จะเลิก ไม่อยากที่จะจบกับคุณนะคะ อยากที่จะเก็บคุณไว้ เห็นไหม อาจจะเป็นคนอาจจะเป็นนักวางแผนก็ได้ เป็นตอนนี้เขากำลังชั่งใจกำลังครุ่นคิดนะคะ กลัวคุณเลิกกลัวคุณจบก็ได้นะคะหวงแหนคุณเห็นไหมกอด เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ รู้สึกดีต่อกันก็ได้ อยากกอดอยากเจอนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะ แต่ก็ไม่อยากที่จะเลิก ไม่อยากที่จะจบนะ เขารู้สึกหึงหวงคุณนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขาทะเลาะกันก็ได้นะ โอ้โห เป็นคนที่คุณตัด ห้าหก เป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ เป็นคนที่อยากเคลียร์กับคุณ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนมากนะ รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ มีกำแพงนะคะ เขาอยากที่จะเข้าหาคุณให้มากกว่านี้ก็ได้ อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะพูดคุย รู้สึกว่าคุณด่วนตัดสินใจนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ มีประสบการณ์สูงนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะยอมใคร เป็นคนที่ดูมีเหตุผล เป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงก็ได้ เวลารักใครก็จะทุ่มเทนะคะ เวลาเกลียดก็เกลียดเลย รักแรงเกลียดแรงหึงแรงนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ห่างไกลกันไปแล้วก็ได้ หรือเลือกที่จะจบเลือกที่จะเงียบก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เขาบอกว่าคุณตัดเขาแล้วประมาณนี้นะ โอ้โห คนคนนี้เป็นคนเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนที่คุณร่วมงานกัน หรือมีการติดต่อออนไลน์กันก็ได้ หรือเคยพูดคุยกัน คนคนนี้ดูเป็นหัวหน้างาน ดูเป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่ มีมุมมองใหม่ๆนะคะ เป็นคนที่พร้อมที่จะปรับตัว เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ รอการติดต่อ รอการติดต่อกันก็ได้ อยากพบอยากเจอนะคะ ดิวงานกันก็ได้ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าดูมีอายุนะคะ ดูมีความแตกต่างกันทางด้านหน้าที่การงานกับคุณก็ได้ ดูมีเสน่ห์สุดๆนะคะ ถือดอกทานตะวัน พร้อมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆ มีความคิดเริ่มสร้างสรรค์นะคะ คนคนนี้ <coughs> เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆ เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะ การที่เขาจะทำอะไรนะคะ เขามุ่งมั่น ต้องการการประสบความสำเร็จในชีวิตสูงนะ มีดูมีตำแหน่งก็ได้นะคะ บางคนเป็นครูเป็นอาจารย์ก็ได้ หรือบางคนเป็นหัวหน้างาน หรือเป็นเจ้าของกิจการที่รู้สึกว่าดูมีประสบการณ์อ่ะ บางคนมีความรู้ทางด้านภาษาก็ได้ หรือทำงานในองค์กรนะคะ ที่อยู่ทาง ที่อยู่กับชาวต่างชาติ หรือมีการติดต่อกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนควีนไม้เท้านะ มีเสน่ห์สุดๆเลย เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน เป็นคนที่ ชอบที่จะเรียนรู้อ่ะชอบที่จะทำงานมากกว่านะคะถ้าเรื่องงานแล้วเต็มที่นะเป็นคนที่ อยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะส่วนมากดูดูจากหน้าไพ่เหมือนเป็นคนที่นิ่งและเป็นคนที่คุณกับเขาทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะมีอารมณ์ใส่กันเป็นคนที่เก่งแล้วก็มีประสบการณ์สูงทั้งคู่นะคะเห็นไหมควีนไหมควีนดาบอะแม่หมอว่าดูมีประสบการณ์สูงนะ อืม ดูผ่านเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างนะคะผ่านทุกข์ผ่านสุขผ่านการหักหลังผ่านการโดนทำร้ายทางด้านจิตใจนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะไว้วางใจใครง่ายๆนะคะเป็นคนที่ มีความคิดที่เด็ดขาดนะคะมีความคิดเป็นของตัวเองนะคะเข้าใจนะคะ มีเหตุผลน่ะนะแต่บางทีนะคะถ้าเรื่องความรักก็จะรู้สึกว่าถ้ารู้สึกว่าโดนหักหลังหรือโดนใครทำร้ายก็จะตัดเลยอะนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่า <coughs> ต้องต้องเขาเรียกอะไรอะต้องมีเหตุผลกันมากๆนะคะ อือหือ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มั่นคงในความ ในการทำงานนะคะมั่นมีความมั่นคงในการใช้ชีวิตหรือมีความมั่นคงในการเงินมากๆดูมีความแตกต่างกับคุณนะคะคุณกับเขานะคะอาจจะ อาจจะทะเลาะกันเรื่องเงินก็ได้หรือมีปัญหาเห็นไหมห้าดาบนะคะ หรือมีปัญหานะคะ ต่างคนต่างอยากเอาชนะก็เลยเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะนิ่งนะคะมีความน้อยใจกันเกิดขึ้นก็ได้ อืมคนคนนี้เป็นคนที่ต่างฐานะกับคุณก็ได้นะคะเป็นคิงเหรียญนะเป็นคนที่อุดมสมบูรณ์นะคะเป็นคนที่ มั่นคงมากๆเลยแต่เป็นคนที่โฟกัสนะคะในด้านธุรกิจในด้านการเงินก็ได้ตอนนี้เขากำลังชั่งใจนะคะเขาก็ยังมีคุณนะก็ยังรู้สึกต้องการนะคะแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะคะแสดงออกไม่กล้าที่จะแสดงออกนะคะ ด้วยตำแหน่งด้วยหน้าที่หรือด้วยฐานะของตัวเองก็ได้คนคนนี้เก่งนะคะมีความรู้ นะคะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้หรือถ้าเรื่องการงานการเงินนะคะเขาเขาเป็นคนที่เก่งอ่ะเป็นคนที่รอบคอบนะเป็นคนที่ใช้เงินเป็นเห็นไหมสี่เหรียญ เป็นคนนิ่งๆนะคะดูเป็นคนที่ เนี่ยเป็นคนที่ต่างวัยกับคุณมากเลยอันนี้คิงเหรียญนี่เด็กเหรียญนะคะ เห็นไหมเนี่ยอันนี้เด็กไม้เท้าว่าอันนี้หนึ่งหนึ่งไม้เท้านี่เด็กเหรียญแสดงว่าเป็นคนที่ยังไม่มีสถานะกับคุณนะคะ เป็นคนที่ คุณกับเขานะคะอยากสานสัมพันธ์ต้องการพัฒนาต้องการเรียนรู้กันให้มากกว่านี้ก็ได้ นะคนนี้เป็นคนนิ่งๆเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีไอเดียนะคะชอบที่จะทำธุรกิจก็ได้ นะเป็นคนที่มีความคิดที่แบบยังไงอะต้องการเงินอะ ต้องการที่จะเริ่มต้นชีวิตที่มั่นคงมากๆเลย หรือความสัมพันธ์นี้มันต้องเรียนรู้นะคะ มันต้องเข้าใจกันให้มากกว่านี้ มันต้องศึกษากันให้มากกว่านี้ บางคนต้องการพัฒนาสถานะให้มากกว่านี้ก็ได้ รอพบรอเจอกันก็ได้นะคะ ตอนนี้นะ เนี่ยเป็นคนในสายงานก็ได้ ห้าหกเจ็ด โอ้เป็นคนที่มีปัญหากันอ่ะ เป็นคนที่ทะเลาะกันก็ได้ เป็นคนที่ มีใครหลายๆคนอยู่ในองค์กร มีใครหลายๆคนอยู่ใน <coughs> ความสัมพันธ์ของเขาก็ได้นะคะ การที่เขาจะทำอะไรอ่ะนะคะ มันมีผลกับองค์กร มันมีผลกับคนข้างหลัง หรือเขา กลัวความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือเขาอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่ หรืออยู่กับองค์กรขนาดใหญ่ก็ได้ หรือเขาเป็นคนที่งานยุ่งมากๆเลย หรือเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ไม่ค่อยให้ใครเข้าไปก้าวก่ายนะคะ งานยุ่งมากๆเลยนะ เห็นไหมอาจจะทำงานที่ต้องติดต่อประสานงานอยู่กับผู้คนอยู่ในองค์กรเป็นกลุ่มเป็นก้อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่ามีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยคนคนนี้นะ หรือเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ก็ได้นะ ห้าหกเจ็ดเห็นไหมเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ คุณกับเขาน่าจะทะเลาะกันน่าจะ <coughs> ต้องการเอาชนะกันก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีกำแพงสูงนะคะ เป็นคนที่เวลาก็ทำงานไม่ค่อยชอบให้ใครไปวุ่นวายอ่ะ เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ อ่า เป็นคนที่ชอบ คุยประสานงานหรือติดต่ออย่างเงี้ยนะคะ หรือทำงานที่จะต้องแบบว่า พูดคุยอย่างนี้ก็ได้นะคะ หนึ่งดาบ เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ อยู่ไกลกันเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะหายกันไปก็ได้ คนคนนี้อยากที่จะเคลียร์ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาไม่กล้าที่จะติดต่อคุณนะคะ เขากำลังสับสนก็ได้นะ กลัว กลัวคุณไม่สนใจเขา กลัวคุณตัดเขา เขารู้สึกว่ายัง ยังอยากที่จะเคลียร์ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเหนื่อย มันอาจจะยากสำหรับคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคู่เขาก็ยังอยากให้คุณรอนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีน้ำตาหรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าอยากถอยอยากจบนะคะ ไม่อยากที่จะไปต่อแล้ว แต่เขารู้สึกว่าคุณกับเขานะคะ ยังพอที่จะพูดคุย ยังพอที่จะเคลียร์กันได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ระยะเวลาก็ได้นะ ไม่ เห็นไหมห้าหกเจ็ดนะคะ เก่งทั้งคู่มีความสามารถทั้งคู่ Page of Wands อันนี้ Queen of Wands แสดงว่าดูมีความต่างวัยกันสูงทั้งด้านหน้าที่การงานนะคะ คนคนนี้ดูมีความ ดูเก่ง ดูมีความกระตือรือร้นนะคะ ถ้าคุณกับเขานะคะทะเลาะกันหรือว่าไม่ได้คุยกัน เขากำลังส่องโซเชียลของคุณนะคะ อยากที่จะติดต่อ แม่หมอว่าถ้าคนทะเลาะกันหรือเงียบหายกันไปเดี๋ยวก็ทักมานะคะ เห็นไหม เขากำลัง ชั่งใจนะคะ ทำยังไงที่จะได้คุยกับคุณก็ได้ ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โห แสดงว่าเดี๋ยวก็มีคนติดต่อมานะคะ ถ้าคนทะเลาะกันอยู่ดูเป็นคนไกลสูงนะคะ เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ คุยข้อความกันเป็นประจำก็ได้ หรือคุยงานกันนะคะ หรือเคยมีใครที่ตามติดกันมากๆเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะเงียบน่าจะหายกันไปนะคะ เห็นไหมน่าจะดีลงานกันก็ได้ มีความแตกต่างนะคะ ทางด้านอายุ ทางด้านหน้าที่การงานมากๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูอีกนะคะ ใครที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้อีก โอ้โห เป็นคนที่คุณกับเขาอยู่ๆก็หายกันไป อยู่ๆก็จบกันไป เห็นไหมทะเลาะกันก็ได้ เป็นรักออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ คุณกับเขานะคะ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เจอกันเห็นไหม คุณกับเขาน่าจะจบกันหายกันไปแล้ว อยู่ๆก็เนี่ยเขาอยากที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะ การทำงานการเดินทางของเขานะคะ ต้องใช้ความรวดเร็วก็ได้ การตัดสินใจนะคะ มีความเสี่ยงอย่างเงี้ยนะ I like you โอ้โห เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบเขา เขาก็ชอบคุณเหมือนกัน คนคนนี้ มีความรู้สึกว่า อยากเดทนะคะ อยากเจอ โอ้โห แสดงว่าเป็นคนที่ชอบคุณนะคะ แสดงว่าคนที่คุณกับเขาห่างไกลกันไปแล้วจบกันไปแล้ว มีโอกาสที่เขาจะมาเซอร์ไพรส์สูงนะ Wedding Ring โอ้โห เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ เป็นคนที่เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ หรือคนคนนี้เคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะ หรืออยากที่จะแต่งงานกับคุณนะคะ อยากที่จะมีคุณเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ อยากที่จะมีคุณเป็น partner นะ อยากที่จะแต่งงานกับคุณ อยากที่จะมั่นหมาย แสดงว่าเร็วๆนี้นะคะ จะมีใครได้แต่งงานได้มั่นหมายก็ได้ หรือความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคนนี้อาจจะ เคยผ่านการแต่งงานนะคะ โอ้หรือว่าหรือว่ามีคู่อยู่แล้วก็ได้ มีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่ามันเป็น karmic นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันทุกข์หรือว่าความสัมพันธ์นี้มัน มันต้องใช้ความพยายามสูงนะคะ ต่างคนต่างคิดถึงกันต่างคนต่างรักกัน แต่ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้นะ โอ้โห กามเทพแผลงศรอีกแล้ว แสดงว่าเป็นคนที่เขารู้สึกว่าตกหลุมรักคุณมากๆเลย Cupid Arrow แสดงว่าจะมีคนติดต่อมาหาคุณนะคะ แม่หมอว่าจะมีคนได้แต่งงานหรือว่าใครที่หาคู่ออนไลน์เห็นไหมคุณจะเจอกามเทพแผลงศรจะมีคนติดต่อ จะมีคนทักมาหาคุณนะคะ มาร์คแสดงว่าเป็นคนที่จบกันไปแล้วนะคะ หรือว่า ต่างคนต่างมีเรื่องปิดบังกันหรือโกหกกันใส่หน้ากากเข้าหากันก็ได้ คนคนนี้ต้องการความชัดเจนนะคะ ต้องการให้คุณเปิดเผยความจริง หรือว่าไม่อยากให้คุณปิดบังเขา มีเรื่องอะไรก็คุยกันเห็นไหม talking เป็นคนที่ชอบคุณแล้วก็อยากพูดคุยกับคุณมากๆเลยเห็นไหมคิดถึงเสียงหัวเราะคิดถึงเสียงคุย คิดถึง message ที่คุณแบบเคยทักหาเขาเคยคุยกับเขาอย่างเงี้ย โอ้โห passion เป็นคนที่หลงไหลในตัวคุณมากๆเลย เป็นคนที่ชื่นชอบคุณมาก คนคนนี้นะคะ ยังตัดคุณไม่ได้ แสดงว่าเป็นคนที่แบบว่าคลั่งไคล้กันมากๆเลย คนคนนี้เป็นคนที่ชอบคุณมาก เป็นคนที่ชอบที่จะคุยนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้บางทีมันก็ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ หรือในตอนที่คุณห่างกันจบกันไปแล้วเขาก็ยังแบบ ยังยังหลงไหลคุณอ่ะ ยังชอบคุณอ่ะนะคะ เขาไม่สามารถที่จะตัดความรู้สึกจากคุณได้เห็นไหม อยากที่จะอยู่ใกล้ๆคุณ ไม่อยากที่จะให้คุณไปเจอใครนะคะ อยากที่จะกอดคุณไว้แบบนี้ เนี่ย อยากที่จะ เหลืออยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเติบโตหรือว่า <coughs> อยากให้มันแบบว่า สดใสหรือว่าชัดเจนให้มากกว่านี้ก็ได้ คนคนนี้ต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งนะคะ เนี่ยคุณคือคนที่ใช่นะคะ คุณคือคนที่มาเปิดประตูหัวใจเขา นะเขารู้สึกว่า แบบไม่อยากให้คุณกับเขาต้องแยกหายจากกัน ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องมีปัญหากันอะนะในตอนที่เขาไม่ได้เจอคุณเขาแบบเสียใจมากๆเลยเห็นไหม เขารู้สึกว่าคุณคือ soulmate คุณคือคนที่ใช่นะคะ เขาสัมผัสได้ soul contact เขาสัมผัสได้นะคะว่าคุณก็คิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณเหมือนกันในความสัมพันธ์นี้ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เมื่อแยกจากกันไปแล้วความรู้สึกยัง ยังผูกพันนะคะ twin flame เห็นไหมหยินหยาง ดูมีความแตกต่างกันมากนะคะ แต่ว่าก็เข้ากันได้ดีนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่อ่ะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่ง หรือมีใครหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจเขาที่สุดเลย เห็นไหม คนคนนี้กลัวคุณไปมีใคร กลัวคุณไปแบบว่า ไปยั่วยวนใครอย่างเงี้ยนะคะ เขาไม่อยากให้คุณแบบ ไปทำแบบที่เคยทำกับเขากับคนอื่นประมาณเนี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มาก เนี่ยเห็นไหมอยากปกป้องอยากดูแลนะคะ คนนี้เป็นคนเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยพูด แต่ว่าเป็นคนที่ รักใครรักจริงก็ได้นะคะ อยากที่จะปกป้อง อยากที่จะดูแล ไม่อยากทำให้คุณเสียใจนะคะ เป็นคนที่ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันต้อง มันต้องทบทวนความสัมพันธ์อ่ะเขาอยากให้คุณทบทวนความสัมพันธ์เนี่ยคิด อยากบอกรักนะคะ อยากบอกคิดถึงอยากเจอนะคะ คนคนนี้อยากจูบคุณอ่ะ คนที่คุณกับเขาเคยจูบกันก็ได้ ความสัมพันธ์นี้นะคะ มันสิ่งที่คุณให้เขาไปอ่ะ มันยังไม่พอนะคะ เขาต้องการมากกว่านี้ก็ได้ โอ้โห คนคนนี้ดูมีอีโก้นะคะ ดูเก่งนะ เห็นไหมเขาอยากที่จะนัดเจอ นัดเดท นัด drink กับคุณก็ได้ New New Darling แสดงว่าเป็นคนใหม่ๆนะคะ ที่คุณเพิ่งพบเพิ่งเจอก็ได้ คนคนนี้เป็นคนที่อยากมีคุณเป็นแฟนนะคะ อยากเจอคุณอยากอยากนัดเดท แต่เขาเป็นคนที่แบบว่าแต่งตัวดีนะคะ เห็นไหมใส่สูทผูกไทแล้วก็ดูมีอีโก้ ดูเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอะนะ เป็นคนที่ชอบที่จะให้คนเข้าหามากกว่า หรือเป็นคนที่ดูมีตำแหน่งมากๆเลยเห็นไหมอยากพัฒนา อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากเติบโตไปด้วยกันนะคะ Coffee Cup โอ้โห เป็นคนที่อยากอยู่กับคุณสองต่อสองนะคะ อยากบอกความรู้สึกหรือว่าอยากพาไปดื่มพาไป drink นะคะ หรือว่าอยากอยู่กับคุณไหนเช้าเช้าก็ได้ดื่ม coffee ก็ได้นะคะ ได้ดื่มกาแฟด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย หรืออยากพาคุณไปเดทอย่างเงี้ยนะคะ ดื่มเครื่องดื่ม เนี่ยอยากให้คุณกับเขานะคะ ได้บอกรักบอกคิดถึงได้ทบทวนความสัมพันธ์ แสดงว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ คือเขาไม่อยากที่จะจบ ไม่อยากที่จะเลิกนะคะ อยากที่จะมีกันและกันไปแบบนี้เหมือนพึ่งพาอาศัยกันอะเนี่ย Heart broken โอ้โห เป็นคนที่คุณกับเขานะคะ จบกันก็ได้นะคะ ต่างคนต่างเสียใจเหมือนคนอกหักนะคะ คนคนนี้ รู้สึกว่าตั้งแต่คุณหายไปนะคะ เขาก็อกหัก เขาก็เสียใจมากๆเลย คนเนี้ย เนี่ยเขาอยากที่จะโทรหาคุณ อยากที่จะติดต่อนะคะ กลัวคุณไม่สนใจเขา engagement ring โอ้ อันนี้ wedding ring แสดงว่าเป็นคนที่อยากมั่นหมายนะคะ อยากดูแล อยาก support อยากมีกันและกันก็ได้นะคะอ่าอยากมีแหวนแทนใจหรืออยากที่จะเจอคุณอะนะคะ อยากที่จะจับจองก็ได้ Love call โอ้โห แสดงว่าเป็นคนที่คิดถึงคุณมากๆนะคะ อยากบอกรัก หรืออยากส่งข้อความ แสดงว่าเร็วๆนี้นะคะ จะมีคนโทรมาบอกรักบอกคิดถึงก็ได้ เป็นคนไกลนะคะ หรือคุณจะได้รับ message ก็ได้ Key on a ring มันมัน <coughs> many option อะแสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูมีตัวเลือกนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่ง เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ สามารถที่จะเลือกใครก็ได้นะค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ